คุณผู้ชมค่ะตอนนี้อยู่ในช่วงของการหาเสียงถึงแม้ว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายถือว่าเป็นการหาเสียงอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะส่งต่อแนวนโยบายให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบในทุกๆพื้นที่ที่จะมีการเลือกตั้งนายกและสอบจ.ในส่วนของพื้นที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมคะเกิดเหตุเมื่อผู้สมัครสอบจ.เขตอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะได้เข้าแจ้งจับผู้ใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook รายหนึ่งค่ะที่มีการโพสต์กล่าวหาว่าซื้อเสียงทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ พันตำรวจตรีจิราเมธจุนพิภพสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะได้รับแจ้งจากนายชัยวิชิตเป่าอินและทีมผู้สมัครพร้อมด้วยทนายความว่าถูกผู้ใช้ Facebook โพสต์กล่าวหาซื้อเสียงทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงผู้สมัครสอบจ.ระยองทั้ง3คนได้เปิดเผยค่ะว่าโดยเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาผู้ใช้บัญชีใน Facebook รายหนึ่งได้กล่าวหาว่าพวกตนซื้อเสียงโดยมีข้อความว่าที่มีเนื้อหาไปพาดพิงกลุ่มการเมืองในลักษณะว่านักการเมืองบ้านใหญ่ยอมจ่ายเงินซื้อเสียงซึ่งข้อความดังกล่าวนะคะก็ทำให้พวกตนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงเนื่องจากว่าคำว่าบ้านใหญ่เป็นคำที่รู้จักอย่างกว้างขวางว่าเป็นของกลุ่มการเมืองใดทำให้คนนั้นเข้าใจผิดว่าพวกตนทั้ง3คนมีการจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อเสียงทำให้ถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังจากบุคคลอื่นซึ่งการกระทำดังกล่าวนี้ค่ะเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาด้วยภาพและผู้กระทำความผิดจงใจที่จะเปิดเผยข้อมูลของตนในลักษณะของสาธารณะจึงได้เข้ามาร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ใช้ Facebook บัญชีรายดังกล่าวให้ถึงที่สุดซึ่งพวกตนก็อยากที่จะให้บรรยากาศของการหาเสียงนั้นเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ไม่ได้อยากให้มีการใส่ร้ายป้ายสีกัน
ไปดูที่ชลบุรีกันบ้างค่ะ นายวิทยากุลปลื้มผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ทีมเรารักชลบุรีค่ะ ก็พร้อมด้วยทีมผู้สมัครสมาชิกขึ้นเวทีปราศัยชูนโยบายทีมเรารักชลบุรีท่ามกลางประชาชนในพื้นที่จำนวนมากที่มาร่วมรับฟังนะคะ โดยคุณวิทยาชูนโยบาย 4D เพื่อชีวิตที่ดีของชาวชลบุรี โดยความตั้งใจในการก้าวต่อไปของทีมเรารักชลบุรีก็คือการสร้างสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน ให้ได้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดี มีสุขภาพที่ดี มีการศึกษาที่ดี มีสิ่งแวดล้อมที่ดี และมีรอยยิ้มในทุกๆวัน พร้อมกับมีการเชิญชวนนะคะ ออกไปใช้สิทธิ์ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ที่จะถึงนี้ค่ะ
ส่วนที่ชลบุรีนะคะทางด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะก็นำทีมผู้สมัครอบจ.สอบจ.ชลบุรีลงพื้นที่ค่ะช่วยหาเสียงให้กับว่าที่ผู้สมัครนายกแล้วก็สอบจ.
โดยได้มีการตั้งเวทีปราศัยกันที่หน้าตลาดจตุจักรชลบุรีนะคะ มีประชาชนต่างก็ให้ความสนใจมาเฝ้ารอกันตั้งแต่ช่วงเย็น ซึ่งทางด้านนายพิธาได้ขึ้นปราศัยแนะนำโอชุดาภักดิ์วสุเนตรกุลนะคะ ผู้สมัครนายกอบจ.หมายเลข 2 ที่ได้มีการชูนโยบาย 3 เสาหลัก 18 นโยบายสร้างชลบุรีที่ดีกว่าเดิม คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า เศรษฐกิจที่ดีกว่า บริหารเมืองที่ดีกว่า โดยทางด้านนายพิธาค่ะ เชื่อว่าโอชุดาภักดิ์หมายเลข 2 นี้นะคะ พร้อมที่จะเปลี่ยนชลบุรีให้เป็นจังหวัดที่ไม่มีใครถูกทอดทิ้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือว่าอยู่ในสถานะใด